สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube ทางช่อง วีเทค นะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นงานซ่อมนะครับ ลูกค้าเอาแท่นมาให้ซ่อมหนึ่งแท่นนะครับ ว่าอาการไม่มีเสียงนะครับ เงียบทั้งสองข้างนะครับ เสียงทั้งสองข้าง แท่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะ สามพันหกร้อย นะครับ สามพันหกร้อย นะครับ แท่นรุ่นนี้นะครับ นะครับ ก็เลยจะทำการตรวจซ่อมและเช็คว่าอาการไม่มีเสียงเกิดจากอะไรนะครับ ลูกค้าเอามาให้นะครับ มาให้ซ่อมให้เขา ซ่อมให้ลูกค้าหน่อยนะครับ นะครับ รุ่นนี้ครับครับ เป็นรุ่นนี้ ก็จะได้ทำการรื้อแล้วก็ตรวจเช็คให้เขาให้ลูกค้าเขานะครับ นะครับ เป็นรุ่นนี้ครับ ตัวนี้ก็หนักนะครับ ก็เลยแกะออกมานะครับ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ใน balance ตัวนี้นะครับ ผมต้องไล่สัญญาณจากจุดนี้ครับ จุด balance input เข้าไปนะครับ ว่าสัญญาณเสียงหายตรงไหนนะครับ เช็คดูว่าไฟเลี้ยงบอร์ด balance มีไหม สัญญาณ input ไปถึงตัวไหนจุดไหนนะครับ สัญญาณ input นะครับ สัญญาณ input ชุดช่องเสียบสัญญาณตัวนี้นะครับ ก็จะไล่มาที่นะครับ volume ข้างหน้า volume เร่งเสียงนะครับ เพราะว่าบอร์ดผมเช็คหมดแล้วนะครับ ไฟบอร์ดก็ปกติหมดทุกอย่างนะครับ บอร์ดภาค drive power ก็ไม่มีปัญหานะครับ ไฟเข้าบอร์ด balance ก็ปกตินะครับ แต่ว่าสัญญาณมันหายนะครับ ไม่รู้หายจากตรงไหน เดี๋ยวมาไล่กันดูนะครับ นะครับ จุดเนี้ย แล้วก็ผมก็ลองไล่ปากกีหมดแล้วนะครับ ผมก็เลยใส่เข้าไปแล้ว ชุดเนี้ยใส่เข้าไปแล้วนะครับ ชุดเนี้ยไล่สัญญาณหมดแล้ว ลองเสียบสัญญาณไล่ไล่ดู เสียบลำโพงไล่ดูนะครับ เพราะว่าไล่ปากกีตะกั่วหมดแล้วนะครับ ไล่มาตรงเนี้ยครับ มามาที่ volume นะครับ volume ด้านหน้า เนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนช่างก็น่าจะคุ้นเคยดีกับแท่นรุ่นนี้นะครับ นะครับ ไล่มา volume ตัวนี้แล้วผมก็มาเปลี่ยน volume รุ่นนี้ออก นะครับ volume ร้อย เค นะครับ ร้อย เค สองตัวซ้ายขวานะครับ เปลี่ยนออกแล้ว เพราะว่าตัวนี้มันเป็น ใช้นานแล้วนะครับ มันน่าจะฝุ่นเข้าเยอะ แล้วก็มีอาการ เสียงไม่ออกนะครับ เหมือนหน้าสัมผัสเขาไม่ดีแล้ว แล้วก็เวลาเร่งแล้วมันจะติดติดขัดขัดเหมือนออกไม่เต็มนะครับ ครับ volume ตัวนี้นะครับ สองตัว volume ซ้ายขวาสองตัวนี่นะครับ ก็เลยจะ เปลี่ยนออกแล้ว เดี๋ยวก็จะใส่เข้าไป แล้วก็จะได้ ได้ลองนะครับ ลองเสียง เพราะว่าไล่สัญญาณเสียงตรงบอร์ดไดบอร์ดอา balance มาแล้วครับ มาถึงตรงนี้แหละ ก็จะลอง เสียงดูนะครับครับ แท่นรุ่นนี้นะครับ ครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ข้างในก็เป่าฝุ่นเป่าอะไรให้เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เป่าให้ลูกค้า เป่าฝุ่นทำความสะอาดให้หมดนะครับทำความสะอาดให้หมดเป่าฝุ่นออกฝุ่นเยอะมากครับ น่าจะไม่ได้เป่านานแล้วมั้งหลาย เดือนแล้ว นานแล้วแหละ ลูกค้าก็เลยเป่าทำความสะอาดเป่าให้ละเรียบร้อยแล้วครับ น่าจะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ผมก็ขอ ประกอบตัดมาตรงนี้นะครับเนี่ยผมประกอบลงแท่นแล้วนะครับนี่ ก็เสียงก็ออกปกตินะครับ อ่าทีนี้เพราะว่าวอลลุ่มสองตัวนี้ผมเปลี่ยนใหม่เนี่ย ใช้ได้แล้วนะครับ เสียงออกปกตินะครับ test แล้วเรียบร้อยนะครับ test ระบบแล้วเรียบร้อย ออกปกติ เสียง แน่นมากนะครับ แท่นตัวนี้ ครับ เปลี่ยนใหม่แล้วถ้า ถูกใจคลิปนี้ กดไลค์กดติดตามนะครับ ฝาก ทางช่อง วีเทค ด้วยนะครับ ขอบคุณ เพื่อนๆที่กดไลค์กดติดตามและกดถูกใจให้กับช่อง วีเทค นะครับ ผมก็จะได้ทำคลิป ใหม่ๆออกมานะครับ นี่ก็จะได้ส่งให้ลูกค้าเขานะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวลูกค้าเขาจะมารับเอา นะครับ เสียงออกปกติแล้ว นะครับ ขอบคุณมากครับ